เรามาพบว่าช่วงต้นปี 67 เนี่ยคลินิกซึ่งเพิ่มขึ้นจำนวนเงินก็มีการสั่งซื้อเพิ่มขึ้นแต่ทีนี้มันมีพิรุธก็คือว่าคนจ่ายเงินเนี่ยกลายไปเป็นหมอแอร์เพียงคนเดียว
พอเราไปตรวจสอบเราก็พบว่ามันมีรูปแบบการสั่งซื้อที่ผิดปกติด้วย เช่น การสวมคนที่เสียชีวิตเข้ามารับยา
ทั้งหมดเนี่ย370 คน
จุดเริ่มต้นมันเริ่มต้นจากการที่เรามามอนิเตอร์ในเรื่องยาควบคุมทั้งหลายเนี่ยว่ามันจะต้องซื้อจากทางอย.โดยตรงซึ่งเป็นรายเดียวที่จะเป็นผู้จำหน่ายเรามาพบว่าช่วงต้นปี 67 เนี่ยเดิมมีอยู่ประมาณสัก 5 คลินิกพอมาปี 66 มันกลายไปเป็น 7 มาปี 67 ก็กลายเป็น 11 พอมาปี 68 กลายเป็น 12 คลินิกซึ่งการเพิ่มขึ้นจำนวนเงินก็มีการสั่งซื้อเพิ่มขึ้นแต่ทีนี้มันมีพิรุธก็คือว่าคนจ่ายเงินเนี่ยกลายไปเป็นหมอแอร์เพียงคนเดียวกลายไปเป็นว่าทั้งหมดตรงนี้มันเลยมองเป็นเหมือนเครือข่ายทั้ง 12 คลินิกเนี่ยเวลาสั่งซื้อไปที่อย.อย.จะมีกระบวนการจัดส่งเนี่ยผ่านไปทางไปรษณีย์เสร็จแล้วไปรษณีย์เนี่ยเขาก็จะไปแยกส่งคลินิกที่มีอยู่ทั้งหมดตรงนี้และคลินิกตรงนี้เนี่ยก็จะมีพวกแกร็บทั้งหลายเนี่ยมารับของไปเสร็จแล้วของทั้งหมดกลับไปรวมอยู่ที่แฟลตตำรวจผู้ต้องหาที่เมื่อวานนี้ถูกจับเนี่ยในที่แฟลตอ่ะเขารับหน้าที่ในการดูแลตรงนี้แล้วก็ถามว่าแล้วไอ้ตรงห้องนี้เป็นห้องใครเขาบอกห้องนี้เป็นห้องพักตำรวจแล้วหน้าที่เขาทำอะไรบ้างเขาบอกเวลาของมาส่งเนี่ยแล้วเขาก็จะเลยมีหน้าที่ทั้งรับและส่งโดยการที่คุณหมอจะโทรมาบอก
คือการที่คลินิกเองเนี่ยจะมีการสั่งยาจากทางฝั่งของอย.ออกมาเนี่ยเขาต้องแจ้งไหมครับว่าเขามีคนป่วยมีชื่อคนไข้ต้องใช้ยาอะไรเงี้ยต้องแจ้งกับทางเราด้วยไหมฮะ
เขาก็ต้องรายงานมาแต่ละเดือนแต่ละปีเนี่ยมีจำนวนผู้ป่วย มาใช้บริการเท่าไหร่จ่ายยาไปเท่าไหร่
จากการรายงานเนี่ยก็จะไปสู่รายละเอียดก็คือบัญชีในที่นี้ก็จะมีรายละเอียดของบุคคลที่ใช้ที่จ่ายไปจำนวนเม็ดที่จ่ายไป พอเราไปตรวจสอบเราก็พบว่ามันมีรูปแบบการสั่งซื้อที่ผิดปกติด้วย เช่น การสวมคนที่เสียชีวิตเข้ามารับยา
ทั้งหมดเนี่ย370 คน
รูปแบบการซื้อรูปแบบการจ่ายเงินชำระเงินต่างๆเนี่ยพบว่ามีการชำระเงินด้วยแพทย์ท่านเดียว หลักการก็คือเขาซื้อไม่เยอะแต่เขาซื้อบ่อย ทีนี้พอซื้อบ่อยๆ เนื่องจากว่าเราคุมปริมาณเขาซื้อบ่อยๆ ไม่ได้เขาก็อาจจะขยายเป็นคลินิกที่ 2 3 4
เห็นบอกว่ามีการกระจายไปขายเป็นที่หนึ่งเนี่ยก็คือขายให้กับทางประชาชนทั่วๆไปอีกอันหนึ่งเขาบอกว่าคนที่มันเกี่ยวข้องกับพวกยาเสพติดเอาไปใช้จริงหรือเปล่าอันนี้
เนี่ยล่าสุดนี้เลยเนี่ยเข้าไปตรวจในนี้ตรงนี้นะครับเป็นที่ที่เป็นคลินิกจดทะเบียนชื่อหมอของหมอแอร์แต่ปรากฏว่าไม่ได้ทำการรักษาเลยคุณหนุ่ม
ครับ
แต่ที่เนี้ยกลับกลายไปเป็นว่ามีการสั่งซื้อยาตัวเนี้ยเข้าไป
ครับ
นี่แหละครับมันถึงได้บอกว่าไอ้อย่างนี้คือไม่ได้รักษาใครเลยแล้วยาไปไหนเอาไปขายใครคือเป็นหน้าที่ที่ตำรวจต้องเอาไปขยายผล
เห็นบอกเรื่องนี้ไปถึงยึดทรัพย์ฟอก
เพราะใช่ครับเพราะมันเป็นยาเสพติดตอนนี้ยึดไปประมาณสัก40
เงินกัน
ล้านละ
ผมดูในข่าวแล้วก็ตามข่าวมาเนี่ยมีหมออีก 4-5 คนนะครับ
ก็มี เราไล่ไปแล้วเนี่ยมันมีตั้งหลายคลินิกไง
ตามเครือข่ายคลินิก
สมมติคลินิกนี้หมอแอมที่เจ้าของคลินิกหมอแอมไปขอความช่วยเหลือแต่หมอคลินิกนี้ไปเซ็นชื่อสั่งยาโดน
โดน